การจัดงาน ASEAN Tourism Forum หรือ ATF เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคอาเซียน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพตามลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษ และปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 มกราคมนี้ ณ เมืองมาดาโน ประเทศอินโดนีเซียค่ะ โดยได้มีการประชุมระดับรัฐมนตรีท่องเที่ยว และผู้ปฏิบัติการด้านการท่องเที่ยวในอาเซียนของทุกประเทศ ซึ่งประเทศไทยมีนายสมบัติครุพันธ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ค่ะ
เราก็ได้นำเสนอเรื่องของการที่จะทำ marketing ของกลุ่มอาเซียนในเรื่องการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้นำหลักการและทฤษฎีในการบริหารจัดการและการวิเคราะห์งานออกมาก็ได้รับการชื่นชมจากมวลสมาชิกว่าเราได้ทำการ study มาดีและการทำโปรเจกต์ที่ดีให้อาเซียนได้มีโอกาสก้าวไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวในอาเซียนที่ดียิ่งขึ้น
ไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกัน